สวัสดีครับวันนี้ครับผมเนี่ยดาร์คฮะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆของ เกมนะ Monster Dokkan Battle นั่นเองเนี่ยนะคือการที่เราจะมาเปิดกาชากันอีกแล้วนะครับผมนะ มันจะเป็นกาชาใหม่ล่าสุดเนี่ยผม Top Legendary Summon เนี่ยผมนะผมจะมาเปิดแค่ multi เดียวเท่านั้นเนาะซึ่ง ใช่ครับ กาชานี้ที่สาเหตุที่ผมเปิดแค่ multi เดียวเนี่ยผมนะมี2สาเหตุก็คือ1เพชรผมไม่พอเนี่ยผมนะเห็นไหมผมมีอยู่แค่50เพชรเองเนี่ยผมนะ สองก็คือตัวในตู้นี้เนี่ยผมนะมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนาะเช่นเจ้าเบจิต้าตัวเบจิต้ากับโกคูตัวนี้เนี่ยผมนะเหมือนจะดี มันก็ดีจริงๆแหละ แต่ว่า มันเล่นในทีมได้น้อยนะครับผมนะนี่ มันไม่เชิงว่าเล่นในทีมได้น้อยเนี่ยผมนะแต่เอาเป็นว่าคือมันไม่เก่ง เท่ากับไอตัวฉลอง350ล้านดาวน์โหลดเนี่ยผมนะไม่รู้เนาะแต่ว่าสำหรับส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันไม่เก่งเท่านะเนี่ยผมฉะนั้นเรามาเปิดแค่รอบเดียวกันเนี่ยเองเนี่ยมาแล้วอีกอย่างก็คือตัวในตู้นี้เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยคือมันกากากันทั้งนั้นเนี่ยผมนะมันค่อนข้างจะธรรมดาเนาะฉะนั้นก็ถือว่าเรามาเปิดเล่นๆสักรอบนึงเนี่ยผมนะมาลองเล่นๆแล้วกันนะว่าตู้นี้มันจะเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยผมนะก็โอเคเนี่ยผมเปิดไปเลยเนี่ยนะ มาโกคูบินมาเนี่ยผม วิทมาเนี่ยนะโอเค กระจกแตกเนี่ยผมนะโอเค นี่ thank you ดาวบอลเนี่ยผมนะ โอเค กระจกแตกนี่ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่เนี่ยนะว่าได้อะไรเนาะก็บาสุ่มไปเนี่ยผมนะผมไม่ได้หวังอะไรกับกาชานี้อยู่แล้วเนี่ยผมนะเพราะว่า ตัวมันเฉยๆนะเนี่ยผมนะ โอเค เห็นไหมครับ มันเกลือเนี่ยผมนะเนี่ย จะสังเกตได้เลยเนี่ยนะว่าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ ไร้ประโยชน์หรือเปล่าเนี่ยผมนะไม่รู้เนาะเอ้ยฮะ Attack 250ได้เลย มันแรงอยู่นะแต่ว่ามันจะเอาไปลงในทีมไหนได้วะเนี่ยเอาไปว่าตัวนี้ผมไม่สนแล้วกันเนี่ยผมนะ ก็ นะจะสังเกตได้เนี่ยผมว่ามันก็จะเกลืออย่างนี้นั่นเองเนี่ยผมนะเนี่ย ตอนนี้คือไอ้ตู้แบบเนี้ยมันสู้แบบตู้โดคังเฟสใหม่ๆแบบนี้ไม่ได้หรอกนะผมถือว่าเรามาเปิดแบบเล่นๆนะครับนะมาดูเฉยๆเนี่ยผมว่าเราจะได้ตัวอะไรเนาะก็โอเคเนี่ยนะเป็นคลิปสั้นๆเนี่ยผมนะอาจจะลงวัน ไม่รู้สิผมอาจจะลงวันอาทิตย์ละมั้งเนี่ยผมนะลงเป็นโบนัสไปเนาะไม่ก็แบบวันจันทร์อะไรแบบเนี้ยเนี่ยผมนะที่ผมอยากจะลงเนาะแต่ว่าจริงๆตารางลงคลิปไม่มีเนี่ยผมนะก็ผมแนะนำเนี่ยผมสมมุติใครที่เล่นเกมนี้เนี่ยผมนะอย่าไปเปิดในตู้นี้เนาะมันกระจอกเนี่ยผมนะ <laughs> คือมันคือตัวในคือสมมุตินะอย่างเช่นบางตู้อย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้หวังเอาตัวมาใหม่ล่าสุดเนี่ยเราอาจจะหวังเอาตัวแบบเก่าๆที่เรายังไม่เคยได้แล้วมันเก่งๆแต่ตู้นี้นี่มันแทบไม่มีเลยเนี่ยผมนะ มันจะมีก็แค่ตัวนี้เนี่ยผมนะที่ พอใช้ได้เนี่ยผมนะ แล้วก็มีเจ้าตัวนี้กับตัวนี้ แค่นั้นเนี่ยผมนะ <laughs> ก็โอเคเนี่ยผมนะก็ผมไม่มีจะพูดแล้วเนี่ยผมนะก็สำหรับ EP นี้ก็จบไปเลยแล้วกันเนาะก็โอเคเนี่ยนะใครชอบคลิปนี้เนี่ยผมอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมนะแต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบก็ยังไม่ต้องกดก็ได้นั่นเองนะครับผมนะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนเนี่ยมาสวัสดีครับ